สวีดัสสวัสดีครับ ผมมาหอดจอดถึงแล้วพี่น้องครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ผมบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ตอนนี้นะครับ อันกัดไปทำบุญทำทานกับเพิ่นแล้วเนาะนะครับ ผมมหากฐินบุญใหญ่ทำบุญทำทานแล้วแล้วก็สิพุ่นละไปวัดพี่น้องครับ โอ้ผู้สาวครับ ผู้สาวป้าโถนะครับ ผมเนาะนะครับ โอ้เส้นทางนะครับ พี่น้องกัดนี่ละเพิ่นปรับเปลี่ยนให้เป็นรถทางแล่นทางเดียวครับ ตรงมาอย่างเดียวครับพี่น้องเพื่อที่จะไม่ให้จราจรติดขัดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้จราจรติดขัดเด้อพี่น้อง นี่ละก็สิได้มาอยู่พี่ละกับหมู่เวทีพี่ละครับพี่น้องกับเวทีนะครับ ผมของสาวน้อยลำเพลินโชว์มืออื่นนะครับ ผมเป็นเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ พี่น้องเป็นเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับอ่ะเนื่องจากว่าวงหนึ่งเนาะนะครับ ผมเดินทางไกลนะครับ ผมเนาะนะครับเลยได้ใส่เวทีของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ พี่น้องนี่นะครับ ผมเส้นทางหลักๆก็สิเป็นด้านนี้แหละครับ มาพี่น้องกับมองเก้านั่นละมองเก้ามองเดิมที่เดิมที่เก้าของเฮาละครับพี่น้องนะครับ ผมมาฮอดแล้วแล้วกันนี่แหละครับ ผมสถานที่ติดตั้งเวทีนะครับก่อนอื่นก่อนไก่ก็ต้องนะครับ ผมพี่น้องฟาดเคราะห์ให้กับทีมงานคอนวอยเนาะพี่น้องเนาะรถขนเวทีนะครับ ผมชนตูดกันนะครับเนาะกะยังดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับเหตุการณ์ที่บ่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เฮาบ่อยากให้มันเกิดขึ้น แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องแก้ไขไปตามสถานการณ์ตามหน้างาน ก็มีการท่อนถอยรถมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ก็ใกล้จะถึงโรงเรียนแล้วครับพี่น้องครับขี่มาจากบ้านก็บ่ไกลครับ ผมขี่มาจากบ้านก็ไม่ไกลประมาณหนึ่งกิโลนะครับผมประมาณหนึ่งกิโลหลักๆเลยนะครับ พี่น้องโอ้ทีมงานเวทีของเฮาตอนนี้ยังบ่ตั้งนะครับ น่าจะตั้งวันพรุ่งนี้นะครับ น่าจะตั้งวันโอ้ตั้งตั้งแล้วเริ่มตั้งแล้วเริ่มตั้งแล้วโอ้ปีนี้เพิ่นหันหน้ามาใส่ทางข้างหน้าเลยบัดเนี่ยเออ ปีนี้หันมาข้างหน้าเลยบัดเนี่ยพี่น้องปีบังหันนี่หันไปทางใดเนาะปีบังหันนี่หันเฉียงบ่เนาะหรือทางนี้เนาะปีบังหันว่าทางนี้ทางเก่าโอ้โอ้ยทางใดทางเก่าแม่นบ่เออแม่นแท้ๆแหละพี่น้องทางเก่าหรือทางใหม่หันแต่เก่าหันหน้าเข้าวัดเด้หันหน้าเข้าวัดนี่หลังเวทีสิเป็นมื้อนี้ผมกับครูเอมังนอนประจำนี่เอ้ยครูเอก็บ่ได้มาร่วมงานนำซ้ำบัดนี่ล่ะลูกมังหลานพี่น้องไปเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งถามข่าวถามข่าวเช็คเรตติ้งจักบาทก็ได้นะครับ ผมอ่ะพี่น้องครับผมพอการใช้วิไลศิลป์ก็กำลังตามมาตามก้นกันมาติดๆนะครับเนาะนี่ครับพี่น้อง เวทีนะครับผมการติดตั้งเวทีของเราของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องเป็นเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ นี่นะครับผมครับผมก็กำลังติดตั้งแล้วล่ะครับพี่น้องแผนกเวทีนะครับผมแผนกเวทีแผนกจอแผนกฉากนะครับเนาะก็สิเป็นแบ่งกันขึ้นนะครับผมสิแบ่งกันขึ้นไปนะครับผมต่างฝ่ายต่างหน้าที่ครับพี่น้องต่างฝ่ายต่างหน้าที่นะครับผมเวทีนะครับของสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่แหละพี่น้องฤดูกาลนี้จังไดก็ฝากเด้อครับผมฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมงานเนี่ยนะครับผมฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมงานด้วยนะครับผมนี่แหละครับต่างฝ่ายเพิ่นก็สิฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเร่งฟ้าวแล้วนะครับผมจอของเราก็ติดตั้งบ่ยากครับปีนี้ใช้รถเครนดึงอย่างเดียวนะครับผมยกจองยกจองอย่างเดียวครับพี่น้องครับเนาะนะครับผมนี่ก็นะครับผมพอการใช้มากครับพี่น้องพอการใช้กับพี่ปั๊มแปมมาแล้วครับโอ้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยนะครับผมโอ้ครับผมที่นะครับของสาวน้อยเพื่อนโชว์ปีนี้นะครับผมโอ้สวัสดีครับผมป้าโถกดมาหอดบังหันนี่ครับกดไปกันเลยไปจากยโสแหละขี่รถอันอยู่บ้านไปกลับบ้านแล้ว
โอ้มามาบ้านบ่
แม่นกลับมาบ้านแล้วไปงานวันเกิดแม่อยู่กาฬสินธุ์
อ๋อ
ปันกาฬสินธุ์แล้วก็ยิ่งยาวมาพี่เลยยังว่า
สวนกันกับเอื้อย เอื้อยมาจากกาฬสินธุ์มายโส
แม่นบ่ครับ
เอื้อยก็มาพี้
<laughs>
น้องกดก็มาใช้รถคันใดที่นั่นอันนี้มันเอาบ่
อืมครับผม นั่นน่ะล่ะเห็นบ่คันฟ้าๆงามอยู่เด้อ
ไม่รู้เด้สปป
นี่นำมันแม่เฮาเอ้ย
สิบคูณสิบ
จังว่าเรียกเรียกรถขี่มาเกือบเหยียบเต่าอยู่กลางทางยังว่าทางสี่เลนเต่าน้อยเป็นจั่งใดล่ะงามเดะล่ะ
เรียบร้อยเลยมันอาจจะบอกอะไรหรือเปล่า
เออแต่ละเพิ่น
ไม่รู้
ฟาดเคราะห์ให้โชคให้ลาภ
แม่น ถ้าพอแล้วก็โชคลาภเดะ
แม่นครับ
คือจั่ง อั่น รถคันนั้นเนาะ ของบ่อน ของแม่บีน่ะ
แม่นๆ
เลขของเลาคือนั่นล่ะ
โอ้ย้านอยู่เด้อนี่ย้านอยู่เด้อเลขงามเบิดเนาะเบิดทุกคู่เลยนี่นะครับผม
แม่น
ซื้อบ่ได้ดอก
อันนั้นก็
ก็ก็หาซื้อไว้แล้วบ่ได้จักอัน
บ่บ่ได้เลยติ
บ่
บ่ได้เลขดัง
โอ้
เลขดังบ่พ่อ
ก็เลขไอ้ของราชินีเฮานี่
อ๋อ
โอ้
ใช่
เขาเจ้าคือสิเหมาแถวหมดแล้วเนาะ
แม่นครับ โทษนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวก็มาตั้งแล้วครับพี่น้อง
มาแล้วค่ะมาแล้ว สาวน้อยลำเพลินโชว์
นี่นะครับผม
เวทีมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาไม่ทันเพราะว่าอยู่ไกลมาก
แม่นครับผม
เดินทางขนาดรถปกติหาชั่วโมงถ้ารถอะไรกับเดียวไปเพื่อนชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมง
โอ้ย เกือบสองสามชั่วโมงพู้นแหล้ว
อืม
รถใหญ่ พี่น้องครับเวทีสาวน้อยเพลินโชว์ก็จวดคือกันครับ วันนี้เอามาเปิดฉากเปิดเสียงให้พี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคาม
ศรีสะเกษโอ้
ศรีสะเกษนะครับได้รับชมกัน
ยบอก มันอยู่ศรีสะเกษมันยังมาอยู่สารคามอยู่
<laughs> บ้านผมอ่านบางป้ายอั่นเลอะเลอะนี่แหละครับเสร็จแท้มื้อแลงทำบุญมื้อแลง
ออกเล่าวแน่นอนล่ะมื้อแลง
จั่งใดก็ออกเลขงามปานนี้
สองเก่าจะได้ก็ออก
แม่นพ่อเลขงามปานนี้ยังวะ
สองเก่าก็หาเจ็ดแม่แม่นหมดเลยสองเจ็ดศูนย์เก้า
เหมือนกันได้มีแค่ได้
ที่ซื้อดอกมื้อแลง
มันเลขรถ
สองเก้าห้าสิบคูณห้าสิบ
เลข เลขรถตู้พ่อพร้อมแม่นบ่
ห้าเจ็ด
แม่น
สองเจ็ดศูนย์เก้า
เลขรถตู้พ่อพร้อมโอ้พู้นล่ะครับรถดำมาแล้วครับพี่น้อง
ที่ฮัตที่อยู่
พี่ฮอดดี้ทวีศักดิ์
ไปบ้านล่ะเขาเจ้าบ้านแตกเขาเขาเจ้าว่ารถคุกมาเปื่อยเนาะ ขี่มาเบิ่งน้ำด่างเลย
<laughs>
เอ้า
เด้
สิว่าแต่บ้านเจ้ายังมื้อนั้นอยู่ไสนั่นที่มาจอดอัน อยู่อำเภอใดหั่นที่จอดในเรือนข้างเรือนยายนั่นที่เลาขาบ่ดีนั่นแหมอำเภอใดนั่น
เรื่องใดบ้าง
เหตุการณ์เป็นจั่งใดพ่อ
ที่เราไปถ่ายวงหนึ่งน่ะแหม
เหตุ
อยู่พุ่นบ่ทางพุ่นบ่
เออทางใดบ่รู้
เลยบ่ครับ
บ่รู้ที่ไปมันเขาว่าเอ้ารถคุกคือมาเร็วแต่
รถคุกมา
<laughs>
รถคุกมา
มีจังหวัดเลยกับหนองบัวลำภูนะครับอ้าพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมโปรดติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องครับผมเบื้องหลัง